หาเตรียมพยานสู้คดีใน3นัดสุดท้ายนี้อย่างไรบ้างคะเราเห็นความเสียหายของคดีค่ะ
ค่ะ ก็จริงๆแล้วเรามีจำนวน พยานนะคะก็หลายท่านนะคะที่ล้วนเป็นพยานที่สำคัญแล้วก็ที่จะมาพิสูจน์ต่อชั้นศาลนะคะว่าดิฉันเองก็ไม่ได้เคยละเลยในการปฏิบัติหน้าที่หรือว่ากระทำให้เกิดความเสียหายแล้วองค์การจำนำข้าวนั้นมีประโยชน์อย่างไร ก็อยากให้ ได้มีโอกาสได้นำสืบกับพยานทุกปากที่นำมาเรียนเสนอต่อศาลนะคะ
ตอนนี้พยานที่จะเหลืออยู่อีก3นัดที่เหลือมันจะมีอีกกว่า20ปากอะค่ะ3นัดที่เหลือจะเพียงพอกับการสอบพยานทั้งหมด20ปาก
จริงๆก็อยากให้มีเวลาที่จะทางองค์คณะแล้วก็ทางด้านของฝ่ายโจทก์ได้ซักอย่างเต็มที่ค่ะก็หวังว่า จะได้รับการพิจารณาให้สืบพยานหมดจนสิ้นนะคะ จนจบอะค่ะ
มีแนวทางไหมคะที่เราจะเสนอขอ ร้องขอคำร้องต่อศาลเพื่อจะขอขยายระยะเวลาเพื่อจะสอบพยานเพิ่มเติมค่ะ
อันนี้เดี๋ยวต้อง คงต้องดูพิจารณาตามความเหมาะสมอีกทีใช่ไหมคะ
ต้องดู
ค่ะ ก็คงต้องอยู่ที่ทางด้านขององค์คณะที่จะพิจารณาค่ะก็อยากขอว่าเราอยากได้ให้ได้มีโอกาสได้เบิกความจนจบอะค่ะจนจบ ทุกพยานที่เราได้นำเสนอค่ะ
ล่าสุดองค์การคลังสินค้าต่างประเทศได้มีการขายข้าวที่อยู่ในสล็อตออกไปค่ะแล้วปรากฏว่าข้าวที่ขายออกไปแม้จะเป็นข้าวคุณภาพดีแต่ถูกขายออกไปในราคาที่เป็นข้าวที่เป็นลักษณะอาหาร ตรงนี้มีความกังวลไหมคะว่ามันจะส่งผลกระทบต่อความเสียหายที่มันจะถูกนำมาใส่ในคดีนี้เพิ่มขึ้นเป็นมูลค่าความเสียหายที่มากขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะแน่นอนค่ะประเด็นนี้ดิฉันเองก็ได้ให้ทางฝ่ายทนายได้มีการติดตามด้วยค่ะเพราะว่ามันก็มีผลต่อคดีด้วยนะคะก็อยากให้ทนายได้มีโอกาสได้เรียนชี้แจงเพิ่มเติมค่ะ
ครับก็จากประเด็นนี้นะครับประเด็นคำถามนี้เนี่ยวันนี้เราเองก็มีคำร้องนะครับเพื่อจะขอให้ศาลเนี่ยท่านออกไปตรวจพิสูจน์ความจริง จากการที่ฟ้องโจทก์เนี่ยนะฮะเขาได้กล่าวหามาตลอดว่าโครงการรับจำนำข้าวของท่านอดีตนายกเนี่ยนะฮะไม่มีมาตรการต่างๆในการป้องกันข้าวเน่าข้าวเสียนะครับ แล้วก็ในการสืบพยานก็ได้นำของคุณจิรชัยมาเบิกความประกอบกับรายงานการตรวจคุณภาพข้าวของชุดหม่อมหลวงปนัดดานะครับ มาประกอบกันว่าข้าวเนี่ยมีการเน่าเสียเป็นจำนวนมากนะครับซึ่งในฝ่ายเราเองเราก็ได้ต่อสู้มาตลอดว่าเรามีมาตรการต่างๆมีเจ้าหน้าที่อคส.อตก.มี surveyor ต่างๆคอยควบคุมดูแลและก็รักษาคุณภาพข้าวนะครับ และบัดนี้ก็ปรากฏข้อเท็จจริงนะครับอย่างที่เป็นข่าวเมื่อคราวที่แล้วที่คลังอ่างทองนะครับคลังที่อ่างทองนะฮะปรากฏข้อเท็จจริงว่าข้าวที่ขายไปนั้นน่ะเขามาร้องว่ามันไม่ใช่ข้าวที่มีคุณภาพต่ำที่จะขายข้าวอุตสาหกรรมแต่เป็นข้าวที่ดี
ค่ะ
นะครับด้วยเหตุนี้เพื่อให้การพิสูจน์ความจริงเนี่ยให้สิ้นกระแสความและก็เป็นประโยชน์ต่อการพิจารณานะครับวันนี้ทางทีมทนายก็ได้ปรึกษากับท่านอดีตนายกเนี่ยว่าเราจะขอยื่นคำร้องให้ศาลเนี่ยท่านออกไปดูไปตรวจซึ่งในทางกฎหมายเขาเรียกว่าการ
เผชิญศึก
เขาเรียกว่าการเผชิญสืบนะฮะครับอันนี้ก็เพื่อประโยชน์ต่อการพิจารณาคดี
ค่ะ
เหมือนกับลักษณะเป็นการเพิ่มพยานอย่างนี้ใช่ไหมคะไอ้เพิ่มพยานแล้ว
ก็จริงๆแล้วเพราะว่า
อ๋อไม่
ก็หลักฐานเข้าไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เพิ่มพยานค่ะก็เนื่องจากว่าตั้งแต่ตอนแรกที่เรามีการร้องขอต่อปปช.แล้วก็เรายังมีประเด็นในข้อโต้แย้งเรื่องของสต็อกนะคะเรื่องของคณะอนุกรรมการปิดบัญชี แล้วจนวันนี้ก็มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบใหม่โดยทางหม่อมหลวงปนัดดาซึ่งตรงนี้ก็ยังมีข้อกังวลของเราว่าจะ หลักเกณฑ์ขั้นตอนจะเป็นอย่างไรแล้วก็รวมถึงเราก็ที่ตามที่เป็นข่าวที่จังหวัดอ่างทองนะคะก็อยากจะขอความเป็นธรรมว่าให้ศาลมีการเผชิญสืบอะค่ะซึ่งวันนี้ก็ได้ยื่นคำร้องต่อศาลในวันนี้แล้วค่ะ
คุณยิ่งลักษณ์ครับขอการเมืองสักสองเรื่องฮะตอนนี้เนี่ยผู้มีอำนาจกำลังขับเคลื่อนเรื่องการนำ primary vote เข้ามาใช้คุณยิ่งลักษณ์มองเรื่องนี้อย่างไรในสถานการณ์ของประเทศไทยและก็บริบท
ค่ะถ้า primary vote เดี๋ยวอาจจะควรฝ่ายท่านเลขาจะดีกว่านะคะจริงๆแล้วดิฉันเองก็คิดว่าทางพรรคก็มีการติดตามอยู่ตลอด
ครับ primary vote ที่ทางพรรคได้ยื่นหนังสือถึงผู้เกี่ยวข้องแล้วนะครับ ทั้งประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะครับ ทั้งประธานกรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญแล้วก็ทั้งกกตนะครับ เราก็มีความเป็นห่วงว่าการออกกฎระเบียบที่เป็นที่เรียกว่า primary vote เนี่ยมันไม่ได้ตรงกับหลักการที่พยายามจะให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการกำหนดทิศทางอนาคตของการเมืองของประเทศนะครับ แต่ว่ามันเป็นกระบวนการที่มันอาจจะทำให้สถาบันพรรคการเมืองเนี่ยมีความแตกแยกเกิดขึ้นได้ นี่ก็เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วง แต่ก็อยากให้ได้พิจารณาอย่างรอบคอบว่า การที่จะทำให้กฎระเบียบเรื่องนี้มันมีความสอดรับสอดคล้องกับระบอบประชาธิปไตย แต่ก็ต้องไม่กระทบกระเทือนกับแผน การวางโรดแมพทั้งหมดที่จะทำให้ประเทศมันเดินไปข้างหน้าไม่อยากให้กลายเป็นข้อห่วงใยของหลายๆคนที่เขามองว่าการดำเนินการในเรื่องนี้จะกลายเป็นเรื่องที่เอามาเป็นประเด็นในการถ่วงดุลการเดินหน้าของประเทศด้วยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่นั่นแล้วเราก็ได้แถลงไปแล้วนะครับในเอกสารทั้งหมดที่ได้ยื่นกับทั้งหมด
คุณยิ่งลักษณ์ครับ
มองแนวโน้มของกฎหมายต่างๆที่มันจะไม่ผ่านความเห็นชอบในส่วนของกฎหมายด้วยที่จะนำไปสู่การเลือกตั้งเนี่ยมองว่าสุดท้ายแล้วการเลือกตั้งจะเลื่อนไปจนถึงปี 62 ใช่ไหมคะ
จริงๆการเลือกตั้งเนี่ยมันมีเวลาที่ได้วางกันมาแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าห่วงใยของคนในสังคมทั้งภายในและก็ทั้งต่างประเทศนะครับทุกคนอยากให้เกิดความชัดเจนเพื่อให้ประเทศมีทางออกและก็รีบแก้ไขปัญหาที่มันเป็นความขัดแย้งที่ประชาชนกำลังเผชิญอยู่เร็วที่สุดนะครับเพราะนั้นเป็นหน้าที่ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดจะต้องมาหาทางออกว่าจะทำยังไงให้ทุกอย่างอยู่ในกรอบที่เหมาะสมและก็ให้การเลือกตั้งมันสามารถเดินได้เพื่อให้ระบบมันเดินได้นะครับส่วนเมื่อเดินแล้วมันมีปัญหาอะไรก็ต้องหาช่องทางที่จะให้มันมีการแก้ไขปรับปรุงเพื่อให้มันคลี่คลายไปในทิศทางที่เป็นประโยชน์กับประชาชนให้มากที่สุดนะครับ
คุณยิ่งลักษณ์ฮะหากพลเอกประยุทธ์ตัดสินใจลงสมัครรับเลือกตั้งมาจากสนามของการเลือกตั้งเนี่ยคุณยิ่งลักษณ์มองยังไงบ้าง
ค่ะก็จริงๆก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วสิ่งที่ทุกคนอยากเห็นก็คือว่าอยากให้ผู้นำของประเทศนั้นมาจากการเลือกตั้งนะคะฉันเองก็ถือว่าเราก็เปิดโอกาสแล้วก็ในฐานะประชาชนคนหนึ่งก็จะได้มีโอกาสได้พิจารณาแล้วก็ถ้าคิดว่าไว้วางใจท่านก็จะได้เลือกท่านมาเป็นนายกคนต่อไปค่ะ
นิด้าโพลออกมาให้ความเห็นแล้วก็สำรวจความคิดเห็นในทำนองว่าเพื่อไทยกับประชาธิปัตย์เนี่ยมีคนสนับสนุนถึง63%ในการจับมือกันหลังการเลือกตั้งมองตรงนี้ยังไงบ้าง
ค่ะ <laughs> มองตรงนี้น่าจะมันอาจ มากกว่าค่ะในความเป็นจริงทุกพรรคการเมืองก็ต้องยืนในจุดยืนของตนเองอะค่ะแต่ว่าในส่วนของการสิ่งที่เห็นคล้ายๆกันก็คือว่าเราอยากเห็นการเลือกตั้งให้เกิดขึ้นเราอยากเห็นประเทศเรากลับเข้าสู่สภาวะปกติโดยเร็วอะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อธิบายต่อเลยยกให้
เผชิญศึกก็คือการออกไปตรวจ สถานที่จริงครับการเผชิญศึก คือการเผชิญศึกก็คือการออกไป ขอให้ศาลท่านไปตรวจจริง นะครับไปดูสถ